สวัสดีครับ มวลมิตรสโมสรโรตารี่ล้านนาเชียงใหม่นะครับ จากฝ่ายมูลนิธินะครับ ปกติเราจะไม่ พูดเรื่องของการรณรงค์นะครับ หรือพูดเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมสโมสร วันนี้เราจะมาอีกแนวหนึ่งนะครับ จะนำความรู้ในระดับมหภาคนะครับ มามอบให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำสิ่งที่ผมได้ไปฟังมานะครับ จาก บทวิจัยนะครับของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะครับ ในรายการ YouTube หนึ่ง นะครับ มาแชร์ให้กับทุกท่าน เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยอันมีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนของไทยนะครับ ซึ่ง มี สาม ปัจจัยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ท่านจะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยอาจจะนำไป ใช้นะครับกับเรื่องส่วนตัวนะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณานะครับ เรื่องของ การชำระค่า ค่า อี อาร์ อี วาย นะครับ ส่งให้กับทางโรตารี่สากลด้วยนะครับ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็จะผูกกันอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมคลิปความรู้กันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ จากผลวิจัยของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะครับ เกี่ยวกับ ปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่ออัตราค่าเงินบาทของไทยนะครับ ในต่อจากนี้นะครับสำหรับ สาม ปัจจัยสำคัญนะครับ ที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทของไทยนะครับ ประกอบไปด้วย การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือเฟด ปัจจัยที่สองนะครับ คือการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติในประเทศไทยนะครับ ปัจจัยที่สามคือเรื่องของการนำเข้าน้ำมันของไทยนะครับ ดูในเรื่องของมูลค่าการนำเข้าที่จะส่งผลต่อดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ มาดูปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะมาพิจารณากันก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ ด้วยการฟื้นตัวต่อเนื่องของตลาดแรงงานในสหรัฐนะครับ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเราก็รู้นะครับในข่าวต่างๆว่ามันมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นยืดเยื้อนะครับ โดยคิดว่าจะยาวไปถึงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เลยมีการคาดหมายว่าทางเฟดนะครับจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีสัญญาณต่างๆที่บอกว่า อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ เราคอยดูต่อไป ซึ่งคาดว่าน่าจะขึ้นกันในต้นปีหน้านะครับ มาดูปัจจัยที่สองนะครับ ในเรื่องของ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจของไทยและอาเซียนนะครับ เรื่องของการฟื้นตัวของอาเซียนเองนะครับซึ่งน่าจะ หมายรวมถึงไทยด้วยนะครับเริ่มมีความชัดเจนขึ้นหลังจากที่การเปิดประเทศมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่มาจากกำลังซื้อในประเทศเนื่องจากการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติยังมีความเสี่ยง นะครับโดยเฉพาะไทยนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเรา พึ่งนักท่องเที่ยว จากจีนค่อนข้างมากและตอนนี้ทางจีนนะครับก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนของเขาออกมาเที่ยวที่ต่างประเทศดังจะเห็นได้จากการที่ว่าแม้ว่าคนจีนจะออกนอกประเทศได้แต่การที่คนจีนจะกลับเข้าไปในประเทศนะครับจะต้องการันตีนในบางเมืองยาวนานถึงเกือบสองเดือนหรือห้าสิบหกวันด้วยกันนะครับ มาดูปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันนะครับซึ่งราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก็จะเร่งในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งนะครับ หากว่า ในเรื่องของมูลค่าการส่งออกแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในไทยนะครับมันเข้ามาไม่ทันกันกับราคาน้ำมันอะไรต่างๆที่เพิ่มขึ้นย่อมมีผลทำให้ เกิดปัญหากับดุลการค้าได้นะครับ แล้วเราก็มาสรุปกันนะครับสรุปกันสามปัจจัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐนะครับสรุปได้ดังนี้ครับว่าถ้าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับขึ้นไวกว่า ประเทศอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มยุโรปนะครับ อี ซี บี นะครับ จะมีผลทำให้เงินไหลเข้าไปในสหรัฐและทำให้อัตราค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการฟื้นฟู ฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ นะครับ เนื่องจากว่าเราก็คงจะ นักท่องเที่ยวจากจีนนะครับคงจะชะลอตัวไประยะใหญ่ๆนะครับต้นปีหน้าก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยคงชะลอทยอยไปถึงประมาณกลางปีหน้าถึงปลายปีหน้านะครับ ก็ ดังนั้นแล้วเงินบาทก็จะชะลอการแข็งตัวนะครับด้วยเหตุจากตรงนี้นะครับจะชะลอตัวออกไปในเรื่องของ ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันตอนนี้ก็แพงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าเงินเฟ้อก็จะยังสูงอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินบาทอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้น เมื่ออัตราดอกเบี้ยสหรัฐสูงขึ้นนะครับเงินเฟ้อสูงขึ้นเงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าแต่ปัจจัยที่จะทำให้เงินบาทแข็งค่ามาปรับสมดุลเนี่ยก็คือเรื่องของการฟื้นฟูของ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เราก็มาคอยดูกันต่อไปนะครับกับสถานการณ์ต่างๆซึ่งคาดว่าระยะสั้นนะครับมีแนวโน้มว่าเงินบาทจะ ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งถึงประมาณช่วงกลางปีหน้าที่นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งเงินบาทก็จะฟื้นตัวขึ้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ